หน่วยที่สาม การบริหารการปกครอง ข้อหนึ่ง การเกิดขึ้นของแนวทางหรือกระบวนทัศน์การบริหารการปกครองเกิดจากสาเหตุใด คำตอบคือ โลกยุคโลกาภิวัตน์ การให้คำนิยามใหม่ และความต้องการที่โอนอำนาจหรือกระจายความรับผิดชอบ ข้อสอง การบริหารการปกครองในทัศนะของ อาร์ เอ ดับเบิลยู Rhodes ที่หมายถึงรัฐมีขนาดเล็กลง มีนัยยะหมายถึงข้อใด คำตอบคือ รัฐจะต้องใช้ตลาดทำหน้าที่ในการส่งมอบบริการสาธารณะ การแปลสภาพกิจการของรัฐให้เป็นของเอกชน การกระจายอำนาจ และรัฐเป็นเพียงเครื่องมือสนับสนุนสาธารณะ โดยให้ความสำคัญกับตลาด ข้อสาม เมื่อกล่าวถึงนัยยะของการปกครองมักมุ่งเน้นในเรื่องใด คำตอบคือ ยึดกฎหมายปกครองเป็นหลัก ข้อสี่ กระบวนทัศน์แบบระบบราชการ มุ่งเน้นในข้อใด คำตอบคือ เน้นกระบวนการ ข้อห้า ข้อใดคือตัวชี้วัดผลการพัฒนาระบบการบริหารจัดการที่ดี ด้านความพร้อมรับในการตรวจสอบ คำตอบคือ การมีแผนสำรอง ข้อหก ในทัศนะของแจ็คเวลส์ องค์การของ จี อี หรือ General Electric มีลักษณะเด่นในเรื่องใด คำตอบคือ ความเร็ว ความไม่เป็นทางการ ความคิด และการแบ่งปันข้อมูล ข้อเจ็ด ในการบริหารการปกครองแบบมีส่วนร่วม มักเปิดโอกาสให้ภาคประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมในมิติใด คำตอบคือ ร่วมคิดและร่วมเสนอความเห็น ร่วมตัดสินใจ ร่วมรับผลประโยชน์ และร่วมติดตามผลการดำเนินงาน ข้อแปด ใครที่เห็นว่าแก่นของประชาธิปไตยไม่ใช่อยู่ที่ความเป็นตัวแทน แต่อยู่ที่การมีส่วนร่วมโดยตรงของภาคประชาชน คำตอบคือ ซี เพทแมน ข้อ เก้า ครึ่งหลังของศตวรรษที่เท่าไหร่ ที่เริ่มมีแนวคิดที่จะแยกความแตกต่างระหว่างรัฐกับภาคประชาสังคม คำตอบคือ ครึ่งหลังของศตวรรษที่ สิบแปด ข้อ สิบ ข้อใดคือตัวอย่างของประชาธิปไตยแบบปรึกษาหารือ คำตอบคือ การทำประชาพิจารณ์ ข้อ สิบเอ็ด ข้อใดน่าจะไม่ใช่ที่มาหรือการเกิดขึ้นของแนวทางหรือกระบวนทัศน์การบริหารการปกครอง คำตอบคือ โลกยุคโลกาภิวัตน์ ข้อ สิบสอง ข้อใดคือทัศนะของ อาร์ เอ ดับเบิลยู Rhodes ที่ให้คำนิยามเกี่ยวกับการบริหารการปกครอง คำตอบคือ การบริหารจัดการภาครัฐใหม่ ข้อ สิบสาม เมื่อกล่าวถึงนัยยะของการบริหารการปกครองมักมุ่งเน้นในเรื่องใด คำตอบคือ ศูนย์กลางอำนาจคือประชาชนพลเมืองและทุกภาคส่วน และเป็นการจัดระบบการปกครองโดยมีรัฐบาลเป็นศูนย์กลางของระบบ ข้อ สิบสี่ กระบวนทัศน์แบบบรรษัทมุ่งเน้นในข้อใด คำตอบคือ การเห็นพ้องต้องกัน ข้อ สิบห้า ข้อใดคือตัวชี้วัดผลการพัฒนาระบบการบริหารจัดการที่ดี ด้านความคุ้มค่า คำตอบคือ การแข่งขัน ข้อ สิบหก ข้อใดน่าจะไม่ใช่ลักษณะขององค์กรแบบ จี อี หรือ General Electric ตามทัศนะของ แจ็ค เวลส์ คำตอบคือ การเน้นความเป็นทางการ ข้อ สิบเจ็ด การเปิดโอกาสให้ภาคประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมในการบริหารราชการแผ่นดิน ถือเป็นเรื่องของเหตุผลในข้อใด คำตอบคือ ถูกทุกข้อ มีการกำหนดไว้ในรัฐธรรมนูญ เช่น รัฐธรรมนูญ พศสองพันห้าร้อยห้าสิบ เป็นต้น เน้นมาจากพระราชกฤษฎีกาการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี พศสองพันห้าร้อยสี่สิบหก เพราะระบบราชการได้เผชิญกับปัจจัยแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงไปหลายประการ และเพราะรัฐธรรมนูญ พศสองพันห้าร้อยสี่สิบ ตระหนักถึงสิทธิและเสรีภาพของภาคประชาชนในฐานะพลเมือง ข้อ สิบแปด ใครคือผู้ที่กล่าวว่า การนำแนวคิดประชาธิปไตยแบบมีส่วนร่วมมาใช้แก้ปัญหาไม่ได้อยู่ที่จะบริหารจัดการอย่างไร คำตอบคือ ซี บี แม็กเฟอร์สัน ข้อ สิบเก้า ข้อใดคือแหล่งที่มาของการใช้คำว่า ภาคประชาสังคม คำตอบคือ ถูกทุกข้อ กลุ่มนักคิดในศตวรรษที่ สิบแปด ที่ให้คำนิยามภาคประชาสังคมว่ามีการใช้อำนาจการบริหารจัดการที่จำกัด องค์ประกอบการจัดองค์การทางสังคมทั้งหมดที่ไม่ใช่รัฐ การจัดองค์กรเหนือองค์ประกอบของรัฐและตลาด และพวกนักสังคมวิทยาที่สนใจความเข้มแข็งทางสังคม ข้อ ยี่สิบ ข้อใดคือตัวอย่างของประชาธิปไตยโดยตรง คำตอบคือ การลงประชามติ